มาพี่น้องกินข้าวกับแกงหน่อไม้นำยายจ้า เสร็จแล้วจ้าร้อนๆ ยายก็กินถ้วยเดียวจานเดียว จานด่วนจานเด็ด <laughs> ร้อนร้อนข้าวก็ร้อนพี่น้อง ข้าวก็ร้อนจ้า เฮ็ดกับข้าว นึ่งข้าวกับกับข้าวพร้อมกันเลย นี่ฮ้อนขนาดเลยพี่น้อง อู้ย ฮ้อนเทิงหอม มีแล้ว มีแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เจ้าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว แซ่บอยู่ หน่อไม้สดๆ จ้า ยายไปหาหักเอาแหนงเอาหน่อมัน ก็มีพอได้แกงอยู่จ้า ปีนี้ขายดีคักหลาย มีแต่ตาก ตัดไปขายเบิด บ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้เลย ก็ซ่างหัวมันเถาะ ก็คอยหาแหนงหาหยังมากินยามอยาก โดนๆ ยังกินเทื่อนึง กินอยู่หลายยามปวดขา <laughs> ถ้าบ่กินก็ปวดอยู่แล้ว <laughs> แซ่บอยู่เลย โดนๆ จะกินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนวะ ฮ้อนจริงๆ ผักชี ผักชีลาวก็ได้กินแล้ว ผักอีตู่ ใบมังลักก็ได้กินใส่แกงหน่อไม้แล้วจ้า มันต้นเก่ามันตายเบิดพี่น้อง ได้กล้าเอาใหม่ ก็ใหญ่ไวอีหลี เริ่มจะได้กินหมดทุกอย่างแล้ว มีผักชีหอมซ่ากว่าหมู่ พวกต้นหอมนี่ก็ไว ผักกาดคะน้า ผักกาด เขาเอิ้นผักกาดจ้อนหรือผักอิหยัง กับคะน้าก็ไวอยู่ กินไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย ตามบ้านนอกบ้านนาเฮา ดีแน่บ่ดีแน่ กินผสมประสานกันไป มื้อเช้านี่ลูกเขาลาบปลา ลาบปลาเข็ง ลาบปลาเข็งก็แซ่บเด้อ ก็เก็ดดีๆ แล้วก็ปิ้ง บ่ต้องไปทาเกลือ ทาหยัง ปิ้ง ปิ้ง พอจำมันสุก เฮาก็มาบีหัวมันออก แล้วก็สับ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 ให้แหลกๆ แล้วก็โขลกให้มันละเอียด แล้วก็ไปต้มน้ำปลาร้า คนคือเฮาเฮ็ดลาบเฮ็ดป่นนี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินให้เบิ่งส่ำนี้ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง อากาศก็ฮ้อน โอ้ย มีแต่แนวฮ้อนๆ จ้า